เรารู้สึกได้เลยนะว่าคนที่ได้อะคือต้องเป็นคนที่โชคดีมากๆจริงๆ เพราะว่าไปรษณีย์คือเมื่อกี้ที่เขานับไปมีทั้งหมด หกสิบ หกสิบ ล้าน บาทฉบับ
เออ ก็บอกมองแบบว่าเยอะมาก
เยอะมากก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยค่ะ
โอเค อ่ะเข้าเรื่องเลย
อ่ะอันดับหนึ่งโน้นหนึ่งของโลก เป็นไง
สำหรับในเรื่อง
คอนเทนต์เป็นยังไงความรู้สึกเราเป็นไงวันนั้น
ดีใจมาก คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า เออตอนตอนที่เราไปอ่ะ เราก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่เราจะไปทำคอนเทนต์แข่งขันกับเอ่ออินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ เค โอ แอล ของแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ ไปกันแบบ production ยิ่งใหญ่มากสองคนถ้วน production ยิ่งใหญ่มาก แล้วคือด้วยความที่เราก็คิดว่า เฮ้ย คนอื่นก็คงจะไปแบบเราแหละอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงก็คือ influ ทุกคนมาพอ production ไฟ ทีมงงทีม
เขามา
จริงเห
งาน
ใหญ่มากเลยเหรอ
รอเขาไม่ใหญ่เหรอ
เขาไปใหญ่เขาไปแบบ คือทุกๆปีเขาก็จะมีแบบแต่ละปีเขาจะจัดแต่ละประเทศ ซึ่งปีนี้จัดที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็เตรียมเตรียมทำการบ้านไว้อย่างดีแหละ เราเองก็คือมาปีแรกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ค่อนข้างช็อกกับความแบบ professional ของทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็อ่ะไหนๆไปแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอ่อตากล้องก็คือผู้จัดการทีมพี่แอม
จริงเหรอ
ใช่ค่ะกับแล้วก็แบบทุกๆอย่างแบบเสื้อผ้าหน้าผมสคริปต์ภาพทุกอย่างก็คือพิมพ์ทำค่ะ
เราเราเก่งไหมตอนแรกที่แบบเฮ้ยเขามากันยิ่งใหญ่แล้วเราแบบ
เราไปสองคนน่ะ
ฉันมีแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
พิมพ์บอกพี่แอมตั้งแต่แรกเลยว่า เอ้ยเราเราแบบเราไม่เน้นแบบ เออเราเราเน้นเข้าร่วมแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้รับรางวัลที่หนึ่ง
คือ คือไม่คิดเลยว่าได้รางวัลที่หนึ่งแต่เราทำเต็มที่นะคือเต็มที่สุดใจเลย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้ที่หนึ่งเพราะว่าเราเห็นคลิปของแต่ละแต่ละประเทศคือมันแบบ มันดีมากจริงๆเลยอะค่ะใช่แต่พอรู้ก็คือ พิมพ์เขาเขาเรียกชื่อพิมพ์สามรอบอะพิมพ์ไม่คิดว่าเป็นชื่อตัวเอง รอบแรกก็คือนั่งกินข้าวอยู่แทะขนมปังอยู่ รอบที่สองก็ยังแทะขนมปังอยู่ ก็คือไม่คิดก็ยังพูดกับแบบทีมงานอยู่เลยว่าเฮ้ยชื่อคนนี้คล้ายเราเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
เขาเรียกเราว่าอะไร
พิมพ์พราด
พิมพรา
พราดอะไรอะไรทั้งอย่างซึ่งแบบเราก็เฮ้ยมีคนที่ขึ้นชื่อด้วยพิมพ์เหมือนเราเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเองจนเขาต้องเรียกทีมงานนะมารับพิมพ์ที่โต๊ะ เราเรียกชื่อพิมพ์ใหม่เป็นรอบที่สาม
เออ
พิมพ์ถึงจะรู้ตัวว่าตัวเองได้
กรี๊ดเลยแบบเป็นไงบ้างกรี๊ดเลยไหมแบบว้าว
ช็อกกอดแบบ นี่ฉันหรออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เดินไปรับรางวัลแบบงงๆค่ะ แต่ว่าดีใจมากค่ะดีใจที่เอารางวัลกลับมาให้ประเทศไทยได้
รางวัลรางวัลนี้เป็นเป็นอะไรเป็นเงินสดใช่ไหมหรือเป็นถ้วย
อ๋อจริงๆคือเขาจะมีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นป้ายรางวัลของคนที่ชนะ แล้วก็ได้ของเยอะแยะมากมายของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าดีด้วยนะคะอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ความรักความรักตอนนี้
ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความเป็น relationship ที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็สามปีครึ่งแล้วจะสี่แล้วค่ะ
อุ้ยมันค่อยค่อยอยู่นะ
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ
ค่อยไป
ใช่
ไม่ไม่หวานไม่หวานเลย
หวานหวานอยู่แล้ว
หรือว่าแอบหวาน
คือคู่พิมไม่ใช่คู่หวานอยู่แล้วอะค่ะ คือพิมว่ามันเน้น เน้นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ emotional แต่เป็นเน้น functional functional คือเหมือนกับว่าอ่าดูดูแลดูแลกันแบบสม่ำเสมอ ไม่ได้หวือหวาตั้งแต่ต้น แต่ก็ไม่เปลี่ยนไปตั้งแต่ไม่ไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
จนตั้งแต่ต้นจนวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วจะมีใจอ่อนเร็วๆนี้ไหมแบบเปิดเปิดหน้าไปเถอะ
เปิดหน้า
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิมเลยค่ะอันนี้ ก็จริงๆคือไม่ได้ถึงกับปิดนะ หลายๆคนเคยเห็นแล้ว เพราะว่าพิมก็ลง story อะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นเขาอยู่แล้ว เวลาที่แบบญาติเขาหรือหรือพี่สาวเขาพี่ชายเขาลงอะไรเงี้ยเราก็ re story มันก็จะเห็นเขาอยู่ในในนั้นอยู่แล้ว แต่แค่ว่าเราแค่ไม่ได้ถ่ายรูปแบบ แอะแล้วก็โพสต์ว่าเออแบบนี่คือแฟนฉันนะอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะ
เพราะก่อนหน้านี้พอเราไม่เปิดหน้ามันก็มีเรื่องว่าแบบ โยงมาถึงเราจนได้เออ
อักษรย่ออักษรย่ออะไรอย่างเงี้ย
เอาสอนย่อตัวอะไรอะตัวพอพอพานเหมือนกันเหรอ
บอกว่าแบบ เหมือนแบบซุ่มพวกใดๆนู่นนี่นั่นแล้วแบบไม่ยอมเปิดหน้าเพราะว่าไปแบบ ฝ่ายชายมีอีกคนนึงอะไรเงี้ยเออ
มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอโทรถามแป๊บนึงนะ
เช็ค
เอ๊ะหรือ
เช็คหรือยัง
อ๋อฮัทเช็คแล้ว คือเราจริงๆอ่ะเราเราไม่ได้ต้องเช็คหรอก
อ๋อ
คือเราก็คือรู้จักครอบครัวเขามาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็อย่างที่บอกไปมันไม่ได้ปิดเลย คือคนก็เคยเห็นแล้วแฟนคลับหลาย ๆ คนที่ตามตามไอจีตามดู story พิมพ์ก็จะเห็นแวบๆทุกครั้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่แค่ว่าเขาแค่รู้สึกเขินเวลาที่แบบต้องมาถ่ายรูปป่าวประกาศ เป็นเป็นแบบรูปคู่แล้วก็ลงในโพสต์ขนาดแบบไอจีเขายังไม่เล่นเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่า
แสดงว่าสับ
ใช่มัน
แน่นอน
ไม่ได้เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ก็คือแบบเราเราเรารู้กันเองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วครอบครัวเขาเราก็คือไปมาหาสู่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เออเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่เนาะ
<laughs> เช็คมาก่อนแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พิมพ์นี้แน่นอนค่ะ
เออ
แล้วแล้วพอไปข่าวมันออกมาอย่างเงี้ยเราได้มีแบบไปถามถามกันไหมว่าเฮ้ยเธออะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือไม่ได้ไม่ถามแต่มีเอาเอาให้ดูว่าแบบว่า คือตอนแรกไม่รู้แต่ว่าพิมพ์มีวันหนึ่งที่พิมพ์ไลฟ์สด
เออ
ไลฟ์สดใน TikTok แล้วคือมันก็มีคนบอกว่าพี่พีมันมีข่าวนี้นะนี่นี่นี่ก็เลยแบบเอาหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปดูแล้วคือพิมพ์ก็เลยเอาไปให้เขาดูว่าเฮ้ยตลกอ่ะแบบ
เออเออ
เออเขาก็ขำเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยแบบอุ้ยเก็บไว้ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่นกันเองอ่ะไม่ได้แบบเล่นเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อ่ะ
เลิศอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ยังไงนะโดนแอบอ้าง
โดนแอบอ้าง
ยังไง
โดนแอบอ้างยังไงนะ
แอบอ้างอะไร
อ๋อล่าสุดคือล่าสุดก็คือเหมือนมีมีแฟนคลับอะค่ะไม่รู้แฟนคลับหรืออะไรนี่แหละคือเขาติดต่อผู้จัดการพิมพ์มาคือเขาหาทางติดต่อทางทางเบอร์เบอร์ที่แบบว่าเอาไว้ติดต่องานอะเออเขาโทรมาหาผู้จัดการพิมพ์แล้วก็มาแจ้งว่าเออแบบพอดีอยากจะถามว่าเนี่ยเขาว่าคุยกับน้องพิมพ์มาเป็นสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าใช่น้องพิมพ์จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งผู้จัดการก็บอกว่า
เอาชื่อไปใช้
เอ้ยไม่นะเพราะปกติแล้วว่าคนอื่นอะที่พี่แอมไม่รู้จักกับพิมก็ก็ไม่น่ามี contact ของพิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งชื่อคนเนี้ยพี่แอมก็ไม่รู้จักพิมก็ไม่รู้จัก เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาคุยกับพิมมาแบบเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มีเป็นไลน์มีเป็นไลน์กรุ๊ปซึ่งอีกคนนึงอะปลอมเป็นน้องสาวพิมพ์ใช่เป็นน้องสาวในวงการพิมพ์ที่ชื่อลีเกตอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือปลอมเป็นขบวนการเลยแล้วก็บอกว่า เหมือนเรื่องราวอะที่ที่เขาพูดใน ในไลน์กรุ๊ปที่คนนั้นเขาแชทแบบแคปมาให้ผู้จัดการพิมพ์ดูอะ มันแบบมันคล้ายคลึงกับพิมพ์มากๆคำพูดการพิมพ์ภาษา แล้วก็ข้อมูลต่างๆอะค่ะคือมันเป๊ะมากๆซึ่งแบบเราอ่านเรายังกลัวเลยว่าแบบ เฮ้ยแบบเขาไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนแล้วก็ ที่สำคัญเลยที่พิมพ์ช็อกยิ่งกว่าก็คือ profile picture ของไลน์อะค่ะพิมพ์ไม่ได้ใช้รูปตัวเองพิมพ์ใช้เป็นรูปแบบรูปอย่างอื่นอะซึ่งเขาใช้รูปนั้นเป๊ะๆเลยในไลน์นั้นพิมพ์ก็เลยแบบเอาแล้วเขารู้ได้ไงว่าพิมพ์ใช้รูปอะไรแล้วพิมพ์ใช้ชื่ออะไร ตั้งไลน์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ private มากๆซึ่งไม่น่ามีใครที่ไม่ถ้าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนรู้จักพิมพ์อะก็ไม่น่าจะมีใครรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่ไปตามหาต้นตอหรือยัง
คือคนนั้นนะคะล่าสุดคือเขาไปแจ้งความแล้วเพราะตอนนี้ยังจับจับตัวคนนั้นนะไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบต้องบอกว่ายุคนี้โซเชียลแล้วก็ทุกอย่างมันน่ากลัวมากๆมิจฉาชีพมีวิธีเยอะแยะมากมายมากในการหลอกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบ
แล้วเขาสร้างกลุ่มไลน์นั้นมาเพื่ออะไรจุดประสงค์คือหลอกแฟนคลับเหรอหรือว่าอะไรหรือว่ายังไง
คือคือเท่าที่พิมพ์อ่านในไลน์กลุ่มอะค่ะมันก็จะมีการหลอกว่าเออจะมีให้ลายเซ็นแล้วก็ล่าสุดที่พิมพ์เห็นนะก็คือมีการแบบว่าให้เหมือนหลอกให้ให้คนนั้นน่ะที่โดนหลอกอะ ส่ง account และ password ของ Facebook ของอะไรอย่างเงี้ยมาซึ่งพิมพ์รู้สึกว่า ถ้าได้ไปอ่ะมันก็คือมันดูดเงินดูดอะไรได้หมดเลยเพราะว่าพิมพ์ว่า account และ password มันเป็นอะไรที่แบบ private เราไม่ควรให้ใครเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เที่ยวที่ผู้จัดการพิมพ์ถามมาคือเขาหลอกมาเป็นเวลาเวลาเป็นปีแล้วอะค่ะคือสร้างความไว้ใจอะซึ่งพิมพ์รู้สึกว่าหุยมันไม่เหมือนมิจฉาชีพคนอื่นๆที่แบบโทรมาหลอกแบบนาทีสองนาทีแต่คนนี้คือเหมือนเขาวางแผนมาเป็นเวลานานและใช้เวลานานในการที่จะทำด้วยแล้วก็ข้อมูลแน่นด้วยพิมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบ เออต้องเตือนทุกๆคนเลยถ้าเกิดใครมาอ้างว่าเป็นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยหรืออ้างเป็นดาราคนไหนในตอนนี้ก็คือระวังไว้เลยนะคะว่าอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
แสดง
แล้วมีแฟนคลับที่แบบเขาเสียเงินไปแล้วหรือเปล่า
เชื่อไปหรือ
ตอนนี้พิมพ์ให้พี่แอมถามอยู่เหมือนกันค่ะว่าแบบมีเสียหายอะไรไปบ้างไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆคือเขาค่อนข้างที่จะช็อกเมื่อมาโทรมาแล้วคือเขาไม่คิดว่าไม่ใช่พิมพ์อ่ะคือเขามีความเชื่อหมดใจว่าเป็นพิมพ์จริงๆแล้วเขาตอนที่พี่แอมรับสายเสียงเขายังช็อกอยู่เลยว่าอ้าวไม่ใช่พิมพ์หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือน ตอนนี้ข้อมูลก็เลยยังไม่ได้นั้นคือเขายังพิมพ์ว่าเขาน่าจะไปจัดการความรู้สึกตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โอเค
ร้อยค่ะ
หรือว่าหรือว่าเขา